สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิว ต้องก็จะมารีวิวสถานีรถไฟถ้ำกระแซนะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีวิวสวยมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะมารับชมด้วยกันนะคะ เราวิ่งผ่าน สถานีรถไฟถ้ำกระแซแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหยุดจอดตรงสถานีถ้ำกระแซค่ะทุกคนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากนะคะ เป็นเส้นทางทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะรถไฟนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ยื่น ตัวออกไปแล้วก็ถ่ายรถไฟค่ะ ปลอดภัยนะคะ ไม่อันตรายนะคะ นี่ค่ะกำลังจะเข้าสู่สถานีถ้ำกระแซจังหวัดกาญจนบุรี นักท่องเที่ยว จะลงที่นี่เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากเลยค่ะ เป็นการนั่งรถไฟมาที่ถ้ำกระแซครั้งที่สอง แต่ก็ยังตื่นเต้นนะคะ สุดๆไปเลยค่ะนี่ค่ะ นักท่องเที่ยวนะคะกำลังจะลงจากสถานีถ้ำกระแซเพื่อจะเดินย้อนไปนะคะ จะมีถ้ำอยู่ ข้างแม่น้ำนะคะ สุดยอดจริงๆค่ะทุกคน รีวิวสถานีถ้ำกระแซจังหวัดกาญจนบุรี